กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC คือเก่าคือเดิมเด้อเนาะ วันนี้ก็มางานวันเกิดน้องน้ำพิงให้พี่น้องมาเลย ยืนสุบรูปสับดาบอยู่คนละ นั่ง งานเด็กน้อยเนาะพี่น้องก็สิมีเด็กน้อยหลายแน่ ทางวาสนาครับผม ไอแฮะแฮะอยู่ทางผม
มากับมาเลยเด้อ
ยับขามาลูกยับขามาพี่กว้างอยู่เด้อพี่เด้อ ยับขาพี่เด้อ คือดีอยู่เจแท้ทางนี้
จีไก่ทะเล
เค้กสีชมพูเค้กกรอบสีขาว
ไอ้มีอันนั้นนะแม่เจ้า มีอะไร
น้องบิวตี้เตรียมตัวได้ได้นี่
เอาไฟประตูไปแล้วชิมกาแฟมาเนี่ย
สรุปเตรียมเค้กก็ได้กาแฟยังไม่ได้เตรียมแม่นบ่
นั่งดูมือ ไปนี่ มือมีมือ
ทางเต่าไปนั่งอยู่ทางน้องเต่ากันเลย
โอ้ยมาถ่ายยาวกันเนาะ ธรรมดาแล้ว เบอร์ บ่ได้หอดปีจ้ะ เบิ่งคุณ ให้ใหม่มือแล้วลูกไม่เห็น
เห็นเป็นอยู่บ่ล่ะ
มาให้แม่จุ๊บเลย
มาสิจูดให้มา
เออมาวันเกิดกันแหละ
สามีนี่ป้า
วันเกิดกันเลย อยากเป่าพิงแน่โอ้
อ้าวให้ก่อนนะพุ่นอ่ะเจ้าภาพให้ได้พุ่น
เด้อเด้อเด้ออยู่เด้อ
อร่อยได้อะไรไป ไอ้โจมบ่ลูก
หยัง
เอาน้ำให้ก่อนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ป่านนี้ยังตก
ครับ
ปาดโอ้ยปาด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 ลูกหลานเลย
ไปเด้อนั่งไปเด้อนั่งไปเด้อ พี่มันลุกมาพี่เจ้าเราไปนั่งในพูน <laughs>
ไอ้พ่อเจ้าลูกไม่เชื่อใครลูกอะไร
วาสนาก็ยังเป่าเค้กแล้วว่าวาสนา บ่ท่านได้ฮอดเด้อเจ้าเด้อท่านได้ฮอดเจ้านะ
สบายดีเด้อ
เอ้ยเนาะ
จิ้มมือจิ้มเลย เลยลูก
อะไรวันเกิดเจ้าบ้านมาเนี่ย
โอ้นี่จุดไหนมาเนี่ยนี่ก็มันเกิดกันนี่
2 ปีลูก12
อ่ะชีวิตใหม่พอดี
2 ปีเลย
เออ
2 ปีเลย
แต่ตัวอ้าว
แล้วจะไม่ครูจะคืออะไรนะ
เอาไหมเอาไหม
เนี่ยแหละยกมือให้นี่นะ
มันยังไม่ได้นั่นอยู่เนาะ
Happy birthday
ตัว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 
ลืมเลยอธิษฐานอย่าง
เออเอา
ไอ้คนคนอยากคนผู้เจ้าของวันเกิดอันมันของเงินเจ้าของเค้กหาชิมา
ไหน
เต็งหนึ่ง
เออ
เปิดพัดลมมาเลย
จะหอนลูก
ห่อนแน่นอน
มามาเขามาไล่พี่เด้อ
ไปเริ่มค่ะ
อย่าไปอย่าไปอย่าไปเขาไปเอานั่นมา
เดี๋ยว
เด้อเดี๋ยวเด้อตาม
สนใจสนใจ โอ้ยในวัดสลายเห็นยังคนในวัดสลายง่วงนอนแน่
ง่วงนอนแล้ว
เออเนาะ
ว่าถามพอมาเด้อ
พูดนั่งๆดอกนั่ง
จะกี่ฮอดฮอดได้
ไปพอเด้อย่ำเขาในพอเด้อเนาะผู้ใดมากันนั่งอยู่ประตูมาไม่พี่ดอกเลย
กินหลายเด้อ
โยนเนาะ
ผู้ใกล้เลยมาห้ามกินผู้ไกลกินก่อน
พูดอีกหน่อยก่อน
ป้อนป้าไปป้อนป้าไปป้อน
บ่ต้องตัดลายเด้อเล็กน้อยค่ะกินบ่เบิดดอก
เออนี่เอาใส่นี่นี่สำหรับผมนะ
เอา ขอบใจไม่อ้อนนะลูก ได้โยนได้ดิ เอ้าแบบคือบ่เตรียมใจได้ฉกเชื่อ
เลยเลยเลย นั่งกันนั่งกัน มานั่งตักบัตร
ป้านี่โอ้ยป้านี่
ว่าแบบนี้ได้เอาเค้กมาเลยเนาะได้เค้กไปบ่เพิ่นว่า
แบ่งปันกันจะทั้งหมดเด้อ
ใช่เอามาเพียงเอา
ไม่ท้องเลยเนี่ย
ปลาปลา ปลาปลา อันนี้ไปก่อน
ถามไง นี่ถามไง
มาให้ หาคนทางนี้
ใช่ค่ะเอามาให้ในไผ่
เอาหากินได้หวานได้มีเธอกันอย่าง
มาทำให้พี่น้องเนี่ยไปผูกแขนน้องน้ำพิงก่อนเด้อเนาะ
โอ้ยน้ำพิง ของน้ำพิงเด้อ
ของป้า
พิงป้าเด้อป้าโอ้ยลูกมา
เอาไปนั่งกินเยโต๊ะเพื่อนก็ได้ดอก นั่งอยู่เนาะเออเดินนั่งนั่งเนาะ มันจะเย็นแน่ ไปเอานอกเพื่อนก็ได้ลงไป ทางว่าจิตเนาะให้เรากำลังมา
มา เจ้าของ
อยากนอนเด้อพระเจ้า อันนี้คนกินลายกับเค้กหน่อย
หาเด็กลายดีเนาะ
โอ้ยขอบใจเด้อ
ไปพี่น้องเลยแม่น้องเปลจะพาพี่น้องออกไปข้างนอกกันเด้อบัด ไปยังก็ต้องไป
ส่วนยังเลย
โอ้ยขอบใจเด้อ
<laughs> ว่าซองถุงเมาเลย ไปกันเด้อ ออกกันเด้อได้เค้กแล้ว ออกมากันเด้อเลย มาออกมาข้างนอกบัดนี้ <laughs> เลย เกิดจะแน่ดูคุณน่ะนั่นน่ะเพิ่นเหยียบอยู่น่ะ นี่เด้กิ่งนี่กิ่งนี่อยู่นี่ลูก นี่คือกิ่งนี่อยู่นี่ นี่กิ่งนี่ เอาเกิบให้พี่น้องเลย เด้อแม่มาก่อนเด้อ มานั่งอยู่ข้างนอกกันเด้อบัดนี้เด้อหาที่นั่งแล้วบัดนี้ <laughs> พอเด้อ เมาเลยบ่น้ำแข็งเลย ไป เนาะ <laughs> เมาเค้กมาเลย บรรยากาศก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย ผูกแขนเรียบร้อยแล้วก็จะมีได้เวลาย่อผ้าขาวผ้าน้ำแล้วเนาะแต่บ่ฮู้ว่ามื้อนี้เพิ่นมีหยังเนาะมื้อนี้เนาะสู่กินมื้อนี้ สาวน้อยเฮาก็กินแต่ขนมให้พี่น้องอ่ะกุญแจเฮีย แม่นางตู้แม่นางเตอหารถเอา
ข่อยคือไปหลอกคอมันคือหลอกคอ
เออ
มันเนาะ
จะจำรถบ่ได้
เจ้าเฮีย
แม่นางเตอ
แม่งเชื่อว่าชีรักไปโดนเจ้าบ่วะนะ
จำรถบ่ได้
บ่ข่อยคือไปหลอกคอวะ
เออ และล็อก
ลงรถแล้วพี่น้องเอ้ย
เนาะ มาค่ะว่าพี่ดุระวังส้นรถเด้อ ป่ะป่ะ คุยแม่เข้าไปนั่งในพ่อดุ โอเคค่ะพี่น้องกาเซประมาณนี้เนาะแขกคน เป็นได้หายังได้นี่ จะหายังลูก ฮะ เป็นได้มามันเกิดมวนบ่ มวน
บ่ม่วน
ฮะ
บ่มีไผ
บ่มีไผ
บ่มีไผ บ่มีไผเอาหมากปุ้งลงเลย
บ่มีไผเอามาปุ้งลงเลย เอา
ไผไอ้หมากปุ้งแตก
บ่มีมาปุ้งแตกแล้วบ่ม่วนซะบ่ลูก บ่ เออท่านน้องไอเดียวเพิ่นว่าบ่มีหมกปุ้งแตกแล้วบ่ม่วน แม่นติ เอ้ยเนาะ กินขนมอย่างเดียว โอ้
อวยพรให้แน่สัน
เอาไปมาอวยพรเบิ่งเบิ่ง
มาพี่จุด
มาได้ไหม
เนาะ
ให้ผูกปีกายนี่ต้องผูกอีกได้ปีนี้มา
ผูกบ่ได้
ให้คนนี้เด้อให้คนนี้ให้คนนี้
แซงให้ร่ำให้รวยเด้อ
เอาแซงให้รวย
ต่อจากนี้ต่อไปก็ขอให้มันมานิ่งเฮงรวยๆต่อไปหน้า
ขอให้เจ้า ให้เจ้ามีเด้อ ขอให้เจ้า ร่ำให้เจ้ารวยเด้อ
โดยจ้า ลูกเกิดไปวะ
เอาแซงให้รวย
เออเดี๋ยวตีไปตี
ไปก็เด้อ บ๊ายบาย
แซงได้
บ๊ายบาย
บ่แน่ผ่านแกนะบ่แน่
เอาไปผูกแขนลูกนั่นนะเอา ไป
คืองามเลยดิ มีไรเนี่ยฮะ งามแท้เจ้ามาใส่นี่
แทงตายดู
มันคืองามบ่ได้บ่ได้เอาแท้
ได้กินงูเหลือมตา
แม่ลูกข่อยกระดึงกระต้าไปอยู่ เบิ่งเบิ่งอารมณ์ได้ทุกละ เอาอย่าไปใส่นะ งูได้ดุ มาพี่มา ไปไปมันค่ำมืดแล้วมาพี่ เอา บ่คือหมู่แท้บัดนี่ บ่ จะมาหาเรียกบ้านเพิ่นบัดนี่บ่ เออ ใช้
คนหายไปไส
คนหายไปใช้ คนก็อยู่เฮือนเพิ่นในเฮือนเพิ่นได้ลูก เออ เจ้าจะดิดตูบนี่ บ่ อ่ะ หนีมาจากงานนะบัดนี่ ป่ะป่ะ โอเค สำหรับพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้เนี่ยนะ ให้พี่น้องมาวันเกิดน้องน้ำพิงเนาะ มื้อนี้กันเนาะ สำหรับคลิปนี้ Mẹ น้องเปลวก็สิขอลาพ่อแม่พี่น้องไปเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อเนาะ บุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC เก่าคือเดิม ค่ะ มาติดตามนะครับ ชมช่องของ Mẹ น้องเปลวมาตลอด สำหรับนี้สบายดีนะลูก
สบายดี
โดย